อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน การระบาดระลอกนี้ได้ทวีความรุนแรงและรวดเร็วไปถึงทุกกลุ่มก้อนที่มีผู้คนรวมกันเป็นจำนวนมาก และยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดให้ทุเลาเบาบางลงได้ โรงเรียนนั้นเป็นสถานที่หนึ่งที่มีการรวมตัวของผู้คนจำนวนมาก เสี่ยงต่อการกระจายและลุกลามของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก กระทรวงศึกษาธิการจึงมีมติเลื่อนเปิดการศึกษาของนักเรียนจากวันที่ หนึ่ง มิถุนายน เป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถานการณ์นี้ย่อมสร้างความหวาดผวาให้กับประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มครูและผู้ปกครองที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกศิษย์และบุตรหลาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ภายใต้การบริหารงานของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ไม่ได้นิ่งนอนใจถึงปัญหาดังกล่าว เร่งสั่งการเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในสถานศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีทั้ง สิบเอ็ด แห่ง ให้เสร็จสิ้นก่อนวันเปิดภาคเรียน โดยมอบหมายให้นายพันศักดิ์เกตวัฒถา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นผู้ควบคุมการดำเนินการในครั้งนี้
ก็เนื่องจากวิกฤตการโควิดนะครับโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งซึ่งก็เป็นระลอกใหม่ที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับตระหนกตกใจ นะครับซึ่งก็มีผลนะครับกับเรื่องของการศึกษานะครับที่เราจะเปิดการเรียนกันการสอนจากวันที่หนึ่งเนี่ยก็เลื่อนไปเป็นที่สิบสี่มิถุนายนซึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจ ให้กับคณะครู นะครับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนลูกหลานของเราที่จะมาเรียนในโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีเนี่ยนะครับได้เกิดมีความเชื่อมั่นนะครับว่าทางอบจ.เองนะครับก็เป็นห่วงในเรื่องนี้อยู่นะครับก็เลย นำเจ้าหน้าที่นะครับมาฉีดพ่นน้ำยาเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้าย ซึ่งซึ่งเราทำมาทั้งหมด สิบเอ็ด โรงเรียนในในสังกัดของเรานะครับโรงเรียนอนุบาลเป็นโรงเรียนสุดท้ายที่วันนี้ได้มารับการฉีดในช่วงบ่าย นะครับซึ่งก็อยากจะฝากนะครับเรื่องการฉีดพ่นยาเนี่ยก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับที่จะป้องกันนะครับแต่ส่วนส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของการรับผิดชอบนะครับของแต่ละคนนะครับในเรื่องของการใส่แมสก็ดีในการที่จะมีเจลล้างมือหรือล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงนะครับไปที่เสี่ยงอันตราย นะครับกับการติดโควิดนะครับซึ่งทุกคนต้องช่วยกัน
อีกทั้งได้ประสานความร่วมมือกับผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อยับยั้งป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและนักเรียน หากถึงวันเปิดภาคเรียน อีกทั้งเน้นย้ำมาตรการสร้างความปลอดภัยแก่นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดภายในสถานศึกษา และลุกลามไปถึงชุมชนอีกด้วย
ในคราวนี้เป็นระลอกที่ที่สามนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็ได้แจ้งประสานมานะครับนั้นผมพร้อมคณะครูทั้งหลายก็มีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรองรับแต่ก่อนหน้านั้นก็มีการรองรับกันไว้ดีอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ก็ได้มาสภาก็มีการเลื่อนมาเป็นวันที่สิบสี่มิถุนาอย่างไรก็ต้องมีการเตรียมการและก็ฉีดพ่นยานะครับให้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้มีความไว้วางใจที่สุดสำหรับผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนนะครับซึ่งมีจำนวน สามพัน กว่าคนแต่วันนี้นะครับก็ชาวอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีก็ขอขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับต้องขอขอบคุณที่ได้ห่วงใยในมาตรการในคราวนี้กับสถานศึกษาในสังกัดครับ
อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ